สวัสดีครับกลุ่มของพวกผมกลุ่มที่สองนะครับ มีสมาชิกก็คือ หนึ่งนายวุฒิภักดีนะครับรหัสศูนย์ศูนย์หนึ่งสองนางสาว หนึ่ง ขออภัยครับสองนายประสงค์นอนไม้นะครับรหัสศูนย์ศูนย์สามสามนางสาวปริลามีพลศูนย์ศูนย์แปด
เดี๋ยวเราลงยูทูบเหตุอะไรนะ
สี่นางสาวสโรชาหิ้งย้วนศูนย์หนึ่งศูนย์ ห้า นางสาวนายรัตน์จิตบรรทัดศูนย์หนึ่งห้า และนายธนากรนาคแก้วศูนย์สองสองครับ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อกฎกระทรวงว่าด้วยระบบหลักหลักเกณฑ์และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษาพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และระบบกลไก การประกันคุณภาพการศึกษานะครับ จะแบ่งออกเป็นสองหัวข้อใหญ่นะครับใน กฎกระทรวงของว่าด้วยระบบหลักเกณฑ์และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษานะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับระดมความคิดเห็นเกี่ยวกับกฎกระทรวงว่าด้วยระบบหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินประกันคุณภาพการศึกษานะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ ข้อที่ หนึ่งนะครับพรบการศึกษาแห่งชาติพรบพศสองห้าสี่สองและแก้ไขเพิ่มเติมในปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบห้านะครับ แบ่งออกเป็น หมวดหมวดหกมาตราที่สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเอ็ดนะครับ กำหนดให้มีระบบการประกันคุณภาพภายในนะครับกำหนดให้มีการประเมินคุณภาพภายนอกโดย หน่วยงานอิสระ สมสนะครับมุ่งเน้นให้สถานศึกษาปรับปรุงคุณภาพอย่างต่อเนื่อง สอง มาตรฐานการศึกษาแห่งชาติขั้นพื้นฐาน ควบคุมสามมิติหลักนะครับก็คือคุณภาพผู้เรียนกระบวนการจัดการเรียนรู้ระบบบริการ ระบบบริหารจัดการศึกษาข้อที่สามกฎกระทรวงว่าด้วยระบบหลักเกณฑ์และวิธีการประกันคุณภาพการศึกษา ดำเนินคุณภาพภายในและดำเนินคุณภาพภายนอกทุกห้าปีและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ข้อที่สี่และข้อที่ห้านะครับจะอยู่ในหัวข้อเดียวกันก็คือระเบียบและประกาศที่ว่าเกี่ยวเกี่ยวข้องกับการประกันคุณภาพการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการนะครับของสมสมสออกระเบียบเกี่ยวกับ การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการประเมินตาม ตนนี้การประเมินตนเองนะครับการตรวจสอบจากงานภายในภายนอก ข้อที่หกบทบาทของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสถานศึกษา จัดทำระบบประกันคุณภาพภายใน สพท ในเขตพื้นที่สนับสนุนติดตามและ กำกับดูแลสถานศึกษาสมสดำเนินการคุณภาพ ภายนอกนะครับ
ข้อ สอง นะคะ ก็จะเป็นระบบและกลไกการประกันคุณภาพการศึกษาค่ะ สองจุดหนึ่ง นะคะ มาตรฐานและตัวชี้วัดของการประกันคุณภาพภายใน มาตรฐานด้านคุณภาพผู้เรียน เช่น ผลสัมฤทธิ์การเรียน มาตรฐานด้านการเรียนการสอน เช่น กระบวนการจัดการการเรียนรู้ทศวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มาตรฐานด้านการบริหารจัดการ เช่น การบริหารเชิงคุณภาพ ใช้ข้อมูลเป็นฐาน สองจุดสอง มาตรฐานและตัวชี้วัดของการประกันคุณภาพภายนอกนะคะ ประเมินโดย สมส ทุก ห้า ปี ครอบคลุม สาม มิติ คุณภาพผู้เรียนและกระบวนการการจัดการเรียนรู้และระบบเชิและระบบการบริหารจัดการ ใช้เกณฑ์ที่สะท้อนคุณภาพของสถานศึกษาในระดับประเทศ
ผังระบบกลไกการพัฒนาสู่มาตรฐานการประกันคุณภาพตามระบบ พี ดี ซี เอ นะคะ เลือกเป็นมาตรฐานที่ หนึ่ง คุณภาพผู้เรียนและตัวชี้วัดที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน หนึ่ง นะคะ แผน เป้าหมายเนี่ยผู้เรียนร้อยละแปดสิบเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเฉลี่ยตั้งแต่ สาม ระดับขึ้นไป วิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปัจจุบัน พัฒนาครู ปรับปรุงหลักสูตร จัดกิจกรรมเสริมทักษะ งบประมาณ บุคลากร สอง ดู จัดอบรมครู ปรับปรุงหลักสูตร จัดกิจกรรมเสริมทักษะ เก็บรวบรวมข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สาม เช็ค ทดสอบวัดผลวิเคราะห์ข้อมูล เปรียบเทียบกับเป้าหมาย ระบุปัญหาและอุปสรรค สี่ แอค นำผลการประเมินมาปรับปรุงแผนพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สำหรับวันนี้กลุ่มพวกเราก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ